สบตาดวงตะวันห้าลักษณะสำคัญ หนึ่ง ร่วมสบตาธรรมชาติปรมัตถสัจธรรม สอง ร่วมกิจกรรมคืนแผ่นดินให้ป่า สาม ร่วมเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ สี่ ร่วมมอบความรักนิรันดรให้ลูกหลานและสรรพสัตว์ตลอดไป และห้า ร่วมกันทำให้ ชีวิตอันแสนสั้นของตนของตน อยู่ดำรงคงคุณค่าไปชั่วฟ้าดินสลาย เสียงจากสวนจันทร์ วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ญาติมิตรศิษยานุศิษย์ ที่รักห่วงใย ไม่มีวันจืดจางทั้งหลาย คนสำคัญ ของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่ซาบซึ้ง น้ำใจ ทุกท่าน และ คนดีมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ที่ เป็นความหวังทั้งหมดทั้งสิ้น คลิป นี้ ใน ชุดเสียงจากสวนจันทร์ เอาเรื่อง สบตาดวงตะวัน อันเป็นกิจกรรมประจำปี ของมูลนิธิสื่อตะวัน มาพูดไว้ให้เข้าใจกัน อีกคลิปหนึ่ง โดย มุ่งบอกถึงลักษณะ สำคัญห้าประการ ดังได้ เกริ่นกล่าวไว้ในเบื้องต้นนั้น ส่วน รายละเอียด ในแต่ละลักษณะนั้น เอาไว้มีเวลาเรา มาพูดคุยกัน ว่า มันเป็นอย่างไร ในฐานะผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน และผู้ริเริ่ม กิจกรรมสบตาดวงตะวัน ขอยืนยันว่า นั่นคือความจริงแท้ ทุกประการ คือใครที่ ตั้งใจจริง และด้วยความรู้แท้ คือ ประกอบด้วยความดีความงามความจริง ทั้ง ส่วนที่ เป็นเบื้องลึกคือจิตใจ ทั้งส่วนที่ เป็นคำพูดการสื่อสารคือวาจา และก็ส่วนที่เป็น เนื้อเป็นตัวคือทางร่างกาย นั้น มันเข้าได้กับลักษณะสำคัญห้าประการ อย่างใดอย่างหนึ่งเสมอแน่ๆ ขอแค่ ให้สละเวลา มาร่วม กิจกรรมกัน ซึ่งก็มีโครงการเอาไว้เหมือนกันว่าในอนาคต กิจกรรมสบตาดวงตะวันนี้ เราจะมี ไว้สองระดับ ระดับแรก ก็ สบตาหรือมาพบกันจริงๆ ในธรรมชาติ ระดับสองก็คือสบตามาพบกัน ผ่านสื่อโซเชียลในอินเทอร์เน็ต โดยระดับแรกเป็นระดับ ที่เรา ส่งเสริมหรือคาดหวัง ส่วนระดับหลัง เป็นระดับที่เราใช้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งให้ถือว่า ผู้ มา พบกัน มาสบตาดวงตะวันด้วยกัน ทั้งสองระดับนั้น เป็นผู้ร่วมกิจกรรม ประจำปีของมูลนิธิสื่อตะวันกันทุกคน แต่เป็นธรรมดา ที่ระดับแรก ย่อมจะ หนักแน่นกว่า อันนี้ ก็ ตั้งใจเอาไว้ว่าในอนาคต เราก็จะจัดให้ มีการ สบตาดวงตะวันด้วยกันทั้ง ในธรรมชาติและก็ในอินเทอร์เน็ต แต่เบื้องต้น โดยเฉพาะในช่วงที่ผู้ก่อตั้งยังมีชีวิตอยู่นี้ เป็นความ คาดหวังหรือขอร้อง โดยเฉพาะกับญาติมิตรศิษยานุศิษย์ ให้เห็นความสำคัญของ การมาพบกันในธรรมชาติ มาร่วมสบตาดวงตะวันกันในกิจกรรมประจำปี ของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่กำหนดเอาไว้ให้ในแต่ละปีนั้น เรามีอยู่สามครั้ง ครั้งแรกของปีก็คือ เสาร์อาทิตย์แรกของปี เสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งของเดือนหนึ่งคือเดือนมกราคมของทุกปี อย่างปีนี้ก็ ตรงกับวันที่หนึ่งที่สองของเดือนมกราคมพอดี เราเรียก กิจกรรม นี้ว่าแคมปิ้ง คำว่าปีนี้เมื่อตะกี้ก็คือปีที่กำลังจะมาถึงคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งและที่สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีนัด สบตาดวงตะวันกันที่ เขื่อนลำตะคลอง เขาใหญ่เที่ยง อันนี้ใครว่างก็เตรียม มา สบตาดวงตะวันด้วยกัน ครั้งที่สองของปี ก็ เรียกว่า กิจกรรม แปลงป่าหรือปลูกป่า เพราะว่า เริ่มเข้าสู่หน้าฝน เรานัดกัน ในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคม คำว่าที่สองนี่ไม่ใช่วันที่สอง แต่หมายถึงเสาร์และอาทิตย์ ที่สองของเดือน ส่วนครั้งที่สาม เรานัดกันวันเสาร์และวันอาทิตย์ ที่สามของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เราเรียก ว่ากิจกรรมชมไพร เพราะในห้วงเวลานั้น ป่าไม้กำลัง สวยสดงดงาม ลำธารน้ำตกก็ กำลัง มี ไหลใสสะอาด มากกว่าฤดูใดๆ เราก็ เลยนัดกันชมไพร นี่คือกิจกรรม ประจำปีของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่แยกชื่อ ก็ได้เป็นสามกิจกรรมคือแคมปิ้ง แปลงป่าหรือปลูกป่ากับ ชมไพร แต่ทั้ง สาม ชื่อนั้นมันมี ลักษณะที่ตรงกันทั้งหมด ก็เลยเรียกว่าเป็นกิจกรรมสบตาดวงตะวันด้วยกันทั้งหมด โดยรูปแบบของ การมาพบปะกันโดยเฉพาะ ด้วย ตัวเป็นๆกันจริงๆในธรรมชาตินั้น เรา ให้ เป็นแบบต่างคนต่างมาท่องเที่ยว แล้วถือโอกาส มาเจอกัน มาพบปะกันมาร่วมสบตาดวงตะวันด้วยกัน คือ ไม่ ได้เป็นแบบ การจัดงานที่ มีฝ่ายกรรมการมูลนิธิเป็นผู้จัด แล้วมีผู้ร่วมกุศล เป็น คนมาร่วมงาน หรือเป็นแขก อย่างนี้ไม่เอา เราให้ ทุกคนที่มาร่วมกันสบตาดวงตะวันนั้น ล้วนแต่เป็น เจ้าของงานด้วยกันทั้งหมด ไม่มีใครเป็น เจ้าภาพ และก็ไม่มีใครเป็นแขก คือทุกคน เป็นเจ้าภาพด้วยกันทั้งหมด เป็นเจ้าของงานด้วยกันทั้งหมด แล้วก็เป็นไปในลักษณะที่ต่างคนต่างมา ท่องเที่ยวแล้วถือโอกาสมาเจอกัน การมาท่องเที่ยวก็คือมาพักผ่อนหย่อนใจ ใน วันว่างหรือวันที่เราต้องการจะรีแลกซ์ หากำไรให้ชีวิต นั่นแหละ วัน Holiday Vacation นั่น ก็เป็นกิจกรรมที่ ทุกคนบนโลกนี้ควรจะต้องหาให้เกิดให้มีแก่ชีวิตของตัวเอง กันอยู่แล้วอย่างน้อยๆก็ สักปีละครั้งสองครั้ง แล้วใครที่มาได้ยินข่าวกิจกรรม ประจำปีของมูลนิธิสื่อตะวัน คือกิจกรรมสบตาดวงตะวันเช่นนี้ ก็จะถือโอกาสนั้น มาร่วม ทำความดีความงามและความจริงอันยิ่งใหญ่ กับมูลนิธิสื่อตะวัน ด้วยกันไปอย่างนี้ก็ย่อมจะคุ้มค่าที่สุด ก็ เอามาเล่าไว้ให้ฟังกัน ก็หวังว่าทั้งญาติมิตร ศิษยานุศิษย์ ทั้งคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน และ ตลอดถึง คนดีมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ทั้ง ประเทศไทยนี้ตลอดไปจนถึงโลกทั้งโลกนั้น ใครที่มาได้ยินได้ฟังแล้ว ก็หวังว่า จะถือโอกาสมาเจอกัน มาร่วมสบตาดวงตะวันด้วยกัน หากยังสงสัยในความหมายหรือลักษณะสำคัญห้าประการนี้ ก็จะได้มาเจอกับ นายตะวัน ผู้ บริจาคทรัพย์ ทั้งหมดในชีวิตก็ว่าได้ ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนี้ไว้ ให้ บุกเบิกเรื่องคืนแผ่นดินให้ป่า อันเป็นเรื่องที่ผู้ก่อตั้ง เห็นว่า เป็นเรื่องดีที่สุด ในโลก อย่างไม่ต้องสงสัยแม้จะย้อนกลับไปในอดีต กิจกรรมนี้ก็ดีที่สุดในโลก ในปัจจุบันที่โลกกำลังประสบ กับ ปัญหาภาวะโลกร้อน Climate Change อยู่ เราก็รู้ด้วยสามัญสำนึกเองว่า กิจกรรมการคืนแผ่นดินให้ป่านี้ย่อมจะดีที่สุดในโลกยิ่งกว่ากิจกรรมใดๆในยุคนี้อยู่แล้ว และในอนาคต <laughs> ไม่ว่าโลกนี้จะแย่ลงไปกว่าเดิมหรือจะ ดีขึ้น กว่านี้บ้างก็ตามนั่นแต่กิจกรรมการคืนแผ่นดินให้ป่า ก็จะยังเป็นกิจกรรมที่ดีที่สุดในโลก ที่คนดีคนมีปัญญา ย่อมจะ ประจักษ์แก่ใจตัวเองได้โดยไม่ยากอยู่แล้ว นี่ เพราะ ความมุ่งหวังหรือคาดหวังว่า จะ มอบสิ่งที่ดีที่มีคุณค่า แบบเดียวกับที่ กล่าวไว้ในลักษณะที่สี่นั้น ให้แก่ลูกหลานและสรรพสัตว์ตลอดไป ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันก็จึงเลือกเอาการคืนแผ่นดินให้ป่ามาเป็นหัวใจ ของการก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมา นี่ ถ้าใครยังสงสัยในประเด็นไหนๆอย่างไร การได้มาเจอกัน โดยเฉพาะใน ห้วงเวลาที่ผู้ก่อตั้งยังมีชีวิตอยู่นี้ก็จะเป็นโอกาสดี ที่จะได้ มา เคลียร์ความในใจหรือข้อสงสัยต่างๆได้ อย่างตรงไปตรงมาที่สุดก็ขอ ฝากเอาไว้ด้วย และ ใกล้ที่สุดนี้ ก็คือพรุ่งนี้ <laughs> ซึ่งแม้จะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วก็ได้ ลงประกาศใน เว็บไซต์และสื่อโซเชียลเอาไว้ว่า เรายังสบตาดวงตะวันที่บ้านใครบ้านมัน ไปก่อนตามสถานการณ์ แต่ถ้า ญาติมิตรศิษยานุศิษย์คนไหนคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันท่านใด ตลอดถึง คนดีมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ คนไหนก็ตามที่มาได้ยินข่าวแล้ว จะมาร่วมกับนายตะวัน สบตาดวงตะวันที่สวนจันทร์ปทุมธานีก็ได้ คีย์คำว่าสวนจันทร์ใน Google Map แล้วเว้นวรรคหนึ่งวรรคพิมพ์ตัวปอลงไป ปอนี่คือปทุมธานี เท่านี้ก็จะขึ้น สวนจันทร์ ตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีขึ้นมา แล้ว Google Map นั้นก็จะพา ท่านมาจนถึงหน้าสวนจันทร์ได้อย่างง่ายดาย นี่ ในวันพรุ่งนี้กับมะรืน ซึ่ง ตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่สามของเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็เป็นอีก วันหนึ่งซึ่งจะมีกิจกรรมสบตาดวงตะวันซึ่งนับจาก ครั้งแรกมาก็ครั้งนี้เป็นครั้ง ที่ สิบสอง ใครที่ จะมา พบ นายตะวันถึงสวนจันทร์ร่วมสบตาดวงตะวันกันที่นี่ก็ยินดี แต่แม้ไม่ได้มาก็ขอให้ถือว่า สบตาดวงตะวันที่บ้านใครบ้านมันได้ในวันพรุ่งนี้ และวันมะรืน คือวันเสาร์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกิจกรรมชมไพรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของมูลนิธิสื่อตะวัน สบตาดวงตะวันครั้งที่ สิบสอง แล้วครั้งถัดไปก็ดังที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นคลิปว่า วัน เสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งและที่สอง ของเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวัน แรกของปีนั้น บังเอิญมาตรงกัน กับ สบตาดวงตะวันครั้ง ที่ สิบสาม ของมูลนิธิสื่อตะวันกิจกรรมแคมปิ้งประจำปี พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า มีนัดกันที่ เขื่อนลำตะคอง ซึ่งเป็นเขื่อนคู่ชีวิต ของนายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันดังที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า ทะเลสาบเขื่อนลำตะคองนี้เกิดปีเดียวกันกับปีที่นายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันเกิด และอยู่ในแผ่นดินภูมิสถาน บ้านปู่ย่าตายายของ นายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน เราก็ไป ร่วมสบตาดวงตะวันกันที่นั่น ไปแคมปิ้งคือกางเต็นท์กัน เบื้องแรกนี้นัดกันที่ บนเขาใหญ่เที่ยง จุดส่งสัญญาณ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าที่มีคนนิยมไปกางเต็นท์กัน ถ้า ไม่มีคนไปแน่นเกินไปเราก็ไปใช้ที่นั่น แต่ถ้าเกิด มีคนไปกางเต็นท์ตรงนั้น แน่นเกินไป ไม่เหมาะกับสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างนี้ เราก็อาจจะ หลบหาที่กางเต็นท์ตรงไหนก็ได้ที่ เขาใหญ่เที่ยงนั้น หรือจะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่ง ก็มีที่ให้กางเต็นท์สวยๆ หลายแห่งเหมือนกัน อันนี้เอาไว้ถึงวันเราค่อยไปคุยกัน เบื้องแรกก็ไป ชม โครงการ โรงไฟฟ้าชลภาวัฒนา อ่างยักษ์บนยอดเขาใหญ่เที่ยง ซึ่งเป็นโครงการไฟฟ้าพลังน้ำหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดของ เอ่อภาคอุษาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของโลกนี้ ซึ่งเป็น โรงไฟฟ้าพลังน้ำหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก มี ทะเลสาบบนยอดภูเขา ที่ประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน ใครที่ยังไม่เคยได้ ไป เห็นก็ ถือโอกาสไปเจอกันในครั้งนี้ แล้วก็ นัดเจอกันที่ ตรงนั้นแหละก่อน แล้วจึงค่อย ไปหาที่กางเต็นท์กันในภายหลัง ครับก็เป็นอันว่าสำหรับคลิปนี้ เอาเรื่อง กิจกรรมสบตาดวงตะวัน กิจกรรมประจำปีของมูลนิธิสื่อตะวัน มา พูดเอาไว้ให้เข้าใจ มาเชิญชวนเอาไว้ ให้ สนใจกัน <laughs> ใครที่ยังไม่รู้ข่าวพอรู้ข่าวแล้วก็หวังว่าจะสนใจ แล้วหวังว่า ในไม่ช้าไม่นานเราจะมีโอกาสมาร่วมกิจกรรมสบตาดวงตะวันกัน ซึ่งมีลักษณะสำคัญห้าประการ ดังที่ได้กล่าวเอาไว้ในข้างต้นนั้น กันทุกคนนะครับ